หมูสามชั้นชิ้นพอคำนะคะฉ่ำๆเลยมากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็ก วันนี้กินข้าวกับเมนูฮิตนะคะกำลังอินเทรนด์เลยค่ะพะโล้นะคะแต่วันนี้ป้าเล็ก เป็นพะโล้หมูสามชั้นที่ทำเองนะคะไม่ใช่พะโล้พี่เอศุภชัยค่ะ ก็ใส่หมูสามชั้นกันแบบจุกๆเลยนะคะ นี่นะคะหั่นแค่ชิ้นพอคำเนาะ นี่มากินข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็ป้าเล็กก็ยังมี แกงจืดฟักด้วยค่ะอีกหนึ่งถ้วยนะคะเอาไว้ซดน้ำร้อนๆค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะคำแรกนะคะเดี๋ยว หมูสามชั้นชิ้นพอคำนะคะฉ่ำๆเลยมากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ เนี่ยเขาบอกพะโล้นะคะยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยถ้าพรุ่งนี้น่าจะอร่อยมากกว่านี้นะคะน่าจะเข้มข้นกว่านี้เนาะ สามชั้น แล้วก็จะเลือกหมูที่เป็น หมูวัยรุ่นนะคะทุกคน ถ้าเป็นหมูวัยรุ่นเนาะ ชั้นชั้นไขมันมันก็จะน้อยนะคะเห็นไหมแต่ถ้าเป็นหมูที่อายุมากๆนะเขาก็จะเป็นมันหนาๆป้าเล็กไม่ชอบกินเนาะชอบกินแบบนี้มากกว่าค่ะ อืม ไข่นะคะไข่แฝดลูกเบ้อเริ่มเลย อันนี้จะเป็นไข่ธรรมดา อันนี้จะเป็นไข่แฝดนะคะทุกคนดูความใหญ่ของเขา อร่อย ต้มจืดฟักนะคะ อันนี้ก็ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย ไล่หวัดค่ะ โล่งคอ <laughs> อร่อยมากทุกคน เพราะว่าทำกินเองเราจะไม่ได้เน้นไม่ติดหวานเนาะ อยากให้ทุกคนได้กินด้วยกันมากินด้วยกันค่ะ คำโตๆเลยค่ะ หมูสามชั้น อืม อร่อยมาก นี่นะ อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้พะโล้หมูสามชั้นของป้าเล็กแซ่บมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์แล้วก็ทุกแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ มากินพะโล้ด้วยกันค่ะ